อาจารย์ปิยบุตร แสงกนกกุลโพสต์เฟซบุ๊กวันที่ 23 พฤษภาคม 2566 เรื่อง ประธานสภาผู้แทนราษฎร ตำแหน่งที่พรรคก้าวไกลเสียไปไม่ได้เป็นอันขาด โดยมีเนื้อหาดังนี้ ประธานสภาผู้แทนราษฎร ตำแหน่งที่พรรคก้าวไกลเสียไปไม่ได้เป็นอันขาด การเมืองคือศิลปะของการทำสิ่งที่คนเชื่อว่าเป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ แต่เมื่อดุลกำลังอำนาจยังไม่เพียงพอการประนีประนอมกันเพื่อรักษาสถานะความเป็นไปได้ของการทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ก็เป็นเรื่องจำเป็น พรรคก้าวไกลมีสส152 คน ไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้เพียงพรรคเดียวจำเป็นต้องตั้งรัฐบาลผสมรวมกับพรรคเพื่อไทย ซึ่งมีสส141 คน เหตุการณ์เช่นนี้ไม่ค่อยปรากฏในแวดวงการเมืองทั้งไทยและต่างประเทศเท่าไหร่นัก หากพรรคก้าวไกลต้องการเป็นรัฐบาลก็ต้องมีพรรคเพื่อไทยร่วมด้วยสถานเดียว หากไม่มีพรรคเพื่อไทยร่วมด้วยก็ไม่มีทางที่พรรคก้าวไกลได้เป็นรัฐบาล 2-3 วันมานี้มีข่าวปรากฏออกมาตามสื่อมวลชนว่าพรรคเพื่อไทยขอให้พรรคก้าวไกลปล่อยตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรให้กับสสของพรรคเพื่อไทย ผมเห็นว่าพรรคก้าวไกลปล่อยตำแหน่งนี้ให้กับพรรคใดๆไม่ได้ การเจรจาต่อรองเพื่อกำหนดเนื้อหาใน MOU ได้ผ่านพ้นไปด้วยดี ซึ่งเห็นได้ชัดเจนว่าพรรคก้าวไกลได้ถอยในหลายประเด็นจนเหลือแต่ประเด็นที่ทุกพรรคยอมรับได้และยอมเพิ่มอีกหลายข้อความเพื่อให้ทุกพรรคคลายความกังวลและสบายใจมากขึ้นแล้ว เมื่อถึงคราวจัดสรรกระทรวงให้แต่ละพรรคพรรคก้าวไกลก็คงต้องยินยอมเฉือนอีกหลายกระทรวงให้กับพรรคอื่นๆ เพื่อให้การจัดตั้งรัฐบาลสำเร็จ โดยเฉพาะกระทรวงที่สังคมจัดให้เป็นเกรด A โดยพิจารณาจากงบประมาณและโครงการเป็นเนื้อเป็นหนัง เมื่อถึงช่วงเขียนนโยบายของรัฐบาลเพื่อแถลงต่อสภาพรรคก้าวไกลก็ต้องประสานเอาความต้องการของทุกพรรคเข้ามาไว้ด้วยกัน สภาพการประนีประนอมการเจรจาต่อรองระหว่างพรรคการเมือง และการยอมถอยให้พรรคการเมืองอื่น จะดำเนินเช่นนี้เรื่อยไปตลอดระยะเวลาของรัฐบาล ซึ่งไม่ใช่เรื่องประหลาดในทางการเมือง และเป็นเรื่องปกติในรัฐบาลผสม ปัญหามีอยู่ว่าพรรคก้าวไกลจะต้องถอยจนถึงเมื่อไหร่ต้องยินยอมถึงขนาดไหนเพื่อให้ทุกพรรคพอใจและตั้งรัฐบาลได้และไปต่อได้ ผมเห็นว่าการประนีประนอมการเจรจาต่อรองของพรรคก้าวไกลจะต้องไม่ไปถึงขนาดที่ยกตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรให้กับสสพรรคอื่น โดยทั่วไปประธานสภาผู้แทนราษฎรก็มาจากสสของพรรคอันดับที่1อยู่แล้ว กรณีสมัยที่แล้วเป็นข้อยกเว้นอย่างยิ่ง เพราะจำนวนสสซีกรัฐบาลมีมากกว่าอีกฝ่ายไม่กี่เสียงทำให้พรรคพลังประชารัฐต้องยอมเสียตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรให้พรรคประชาธิปัตย์เพื่อแลกกับการสนับสนุนประยุทธ์ ในเมื่อครั้งนี้ใครๆต่างก็บอกว่าประสงค์จะให้การเมืองไทยกลับเข้าสู่สภาวะปกติ ดังนั้นกฎเกณฑ์ในการเมืองไทยที่ใช้กันในสภาวะปกติก็ต้องถูกนำมาปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลเสียงข้างมากรัฐบาลรวมเสียงได้กว่า300ก็ถือว่ามากพอแล้ว รวมไปถึงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรต้องมาจากสสของพรรคอันดับหนึ่ง นอกจากนี้นโยบายของพรรคก้าวไกลที่ใช้รณรงค์หาเสียงจนได้คะแนนมากกว่า 14 ล้านเสียงหลายเรื่อง ต้องผลักดันผ่านสภาต้องตราเป็นพระราชบัญญัติ จึงจำเป็นต้องมีสสของพรรคตนเองทำหน้าที่ประธานสภาผู้แทนราษฎรเพื่อคุมวาระและญัตติ กล่าวจำเพาะกรณีการนิรโทษกรรมในคดีความผิดเกี่ยวกับการแสดงออกทางการเมือง และการแก้ไขปอาญามาตรา 112 ซึ่งทั้งสองประเด็นนี้ไม่อยู่ใน MOU และไม่อยู่ในวาระร่วมหรือนโยบายของรัฐบาลแน่ๆ พรรคก้าวไกลก็ต้องใช้กลไกสภาในการผลักดันหากไม่ได้ตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรมาก็อาจประสบปัญหาอุปสรรคได้ มีพรรคต้องกล่าวถึงพรรคก้าวไกลต้องมีคนของตนเองทำหน้าที่ประธานสภาผู้แทนราษฎร เพื่อคุมเกมใช้และตีความข้อบังคับการประชุมและกำหนดทิศทางในการประชุมเพื่อลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีด้วยการประนีประนอมและการเจรจาทางการเมืองเป็นเรื่องเข้าใจได้ในการตั้งรัฐบาลผสม แต่การถอยถึงขนาดยอมยกตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรให้พรรคอื่นเป็นเรื่องเข้าใจไม่ได้ หวังว่าพรรคก้าวไกลจะพิจารณาประเด็นนี้ให้ถ้วนที
Country. Democracy in the heart of the people. The future of our country. Democracy in the heart of the people.